สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับผิวสวยให้กับคุณนะคะ ด้วยคอลลาเจน เอส โอ ดี นะคะ ตัวนี้จะเป็นผลไม้เห็นไหมคะ มีเมลอนแล้วก็มีลูกพีชนะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ สิบซองเล็กๆแบบนี้ แล้วก็สิบซองใหญ่แบบนี้นะคะ ซึ่งมันต่างกันยังไงนะคะ ผลไม่ไม่ต่างกัน ผลของมันคือช่วยผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อนะคะ แต่วิธีการกินต่างกัน ยกตัวอย่างตัวนี้นะคะ คุณสามารถเอาน้ำมาหนึ่งแก้วเทนะคะ เทคอลลาเจนของเราลงไปเลย ความ ความอะไรคะ ความ ความกลิ่นของคาวปลาไม่มีเลยนะคะ จะหอม หวานอร่อยนะคะ แล้วก็สดชื่น ถ้าเกิดใครอยากกินแบบเย็นๆ คุณก็สามารถใส่น้ำแข็งไปสักสองสามก้อนนะคะ แล้วก็จิบเอา บอกได้เลยค่ะ เวลาเรากินคอลลาเจน คุณต้องกินน้ำตามเยอะๆ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะคอลลาเจนจะออกฤทธิ์ออกเดชได้ดีด้วยน้ำนะคะ ส่วนซองเล็กเมื่อกี้ที่ให้ดูไป คุณสามารถฉีกเทใส่ปากนะคะ แล้วกินน้ำตามได้เลยนะคะ อร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ วันนี้มีเวลานิดนึงก็ชงน้ำแบบนี้แล้วก็กินนะคะ โอเคเนาะ ตื่นมา แปรงฟันอาบน้ำ แต่งตัวแล้วก็กิน เอส โอ ดี คอลลาเจนเลยนะ จะช่วยคนผิวสวยขึ้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ โอเค ไปแล้วค่ะ